เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปทานข้าวกับเพื่อน แล้วก็บ่นกับเพื่อนว่าเป็นคนที่ท้องผูกแล้วก็ถ่ายยาก เพื่อนก็เลยแนะนำบอกว่าเราจะต้องดีท็อกลำไส้บ้าง เพื่อนก็เลยแนะนำบอกว่าต้องซื้อตัวดีท็อกมากินบ้างนะ เพื่อที่จะดีท็อกลำไส้ แล้วก็แนะนำตัวนี้มาให้เราเรียกว่า Boom fibery นะคะ ตัวนี้เลย เพราะว่าเพื่อนเขาก็กินอยู่แล้วได้ผล เขาก็เลยแนะนำเราก็ไม่รอช้าเลย เราก็ไปสอยมาเลยตัวนี้เลย เพราะเราก็ไม่อยากท้องผูกอีกต่อไปแล้ว เพราะเขาก็แนะนำตัวนี้มาให้เรา เรามาดูกันว่าตัวนี้มันมันดีอย่างไร มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะมีส่วนประกอบของพืชผักผลไม้ตั้ง สามสิบหก ชนิดแน่ แล้วก็มีวิตามิน มีวิตามินแล้วก็มีใยอาหารจากพืชผัก เจ็ดสีเจ็ดชนิดเลย ตัวนี้นะคะ Boom ไฟ fibery ตัวนี้เลย ที่เพื่อนเขากินได้ผลแล้วก็แนะนำมา ไอตัวนี้มันจะช่วย เอ่อ เขาเรียกอะไร ช่วยล้างสารพิษแล้วก็ดีท็อกได้ถึงห้าระบบเลย ทั้งลำไส้ ตับ ไต ระบบเลือด แล้วก็ผิวหนังช่วยได้หมดห้าระบบเลยในร่างกายของเรา ช่วยทำให้ลำไส้สะอาด ทำให้ลำไส้สะอาด เหมือนไปล้างไปกวาด ทำความสะอาดลำไส้ของเราให้สะอาด แล้วก็จะทำให้ผิวพรรณดี แล้วก็ช่วยให้นอนหลับสบายได้ สบายแบบนอนหลับสบายเลย ตัวเนี้ย ที่เขาแนะนำมาตัวนี้นะคะ Boom fibery เราควรจะมาดีท็อกลำไส้ของเราให้สะอาด เพราะว่าเรากินอาหารที่แบบว่า มันๆ อาหารไขมัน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 ก็จะไปเกาะตามลำไส้ของเรา บางทีเรา เอ่อ ขับถ่ายมันยังขับถ่ายแล้วจะมีแบบว่า มีมีกากมีอะไรที่ติดค้างอยู่ในลำไส้ของเรา มันไม่สะอาดอะตัวนี้ก็จะช่วย ไปล้างลำไส้ให้ของเราให้สะอาด ใครสนใจก็ลองสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ ตัวนี้เลย